กลิ่นหอมสะอาดที่รู้สึกได้จากผิว จุดเริ่มต้นของกลิ่นหอม Paul Madison ส่งมอบการบำรุงให้ผิวของคุณด้วยพลังจาก The Plant Base Clinical Beauty Carville
แอบรายงานกันก่อนเลยนะครับ ทีมงานอัปเดตนะครับ ว่ายอดขายเป็นยังไงนะครับ สำหรับทีมที่ยังขายไม่ได้ ทีม 4 ทีม 5 และทีม 1 ซึ่งทีม 1 คือทีมที่ไม่มีใครเอาเลย เขารวมกลุ่มกันเสร็จเรียบร้อย เหลือใครบ้างก็มารวมกันอยู่ที่ทีม 1 ซึ่งยังไม่มียอด
นึกภาพไหมทีมที่แบบคนที่ดูไม่เก่ง introvert แล้วก็ขายสินค้า เกือบ 2,000 บาทมารวมกันเนี่ยปุ๊บเนี่ย เฮ้ย ทีมนี้จะไปรอดเหรอวะ
ก็คือเป็นเจ้าตัวของน้องเซรั่มนะครับจากดรเดอร์มาเนอะ4ตัวนี้ก็มีความสามารถแล้วก็คุณสมบัติที่โดดเด่นแตกต่างกันออกไปเนอะทั้งหมดนะจากเซ็ตราคาทั่วไปนะครับขายกันอยู่ที่ 1,840 บาทใช่ไหมพี่อาร์มลดราคานะเหลือ 1,690 บาทเท่านั้น
เจอเราเจอไปเปล่า
แล้วมันคุ้มยังไงครับกับ 1,690 บาท
มีทั้งหมด 4 อันเลยค่ะทุกคนค่ะ วิตามินซีค่ะ
วิตามินซี นี่เราเคลมนะครับว่าเนื้อเซรั่มซึมง่ายถูกไหมฮะมั่นใจเลยว่าเนื้อเนี่ยจะไม่หยดถึงปลายทางแน่นอนเพราะระหว่างทางน้องซึมเรื่อยๆ
คนนี้ต้อง repair หน่อย ว้าว
How do you feel? How do you feel? เราคือได้การ์ด
ได้การ์ดไปเลย2ใบแล้วก็มีรูปนี้แล้วก็มีโปสเตอร์ด้วย
ส่วนใบหน้าของเราที่มันแห้งเนี่ยมันรู้สึกชุ่มชื้นผิว
อยากให้ผมรีวิวสินค้าตัวไหนฮะปัญหาเกี่ยวกับหน้าไหนตอนนี้คือปัญหาหน้าผมหายไปหมดแล้วเพราะเซรั่มพวกนี้เลยนะ
จริง
คือในทีมหนึ่งอะเท่าที่มิวกี้สังเกตอะค่ะคือทุกคนอะเป็นเหมือนคนที่ไม่ได้มีใครอยากได้อะแล้วก็ทุกคนไม่มีความมั่นใจเมื่อไหร่ที่เราเกิดความไม่มั่นใจมันจะทำให้เราแบบทำสิ่งนั้นไม่ได้ไม่เต็มที่เท่าไหร่
เป็นคนที่ energy ต่ำๆมาอยู่รวมกัน
ความจริงมันก็เป็นความรู้สึกที่ค่อนข้างแย่
เขาก็คงจะแบบมอง underrate เรา
ก็เฟลพอตัวครับ
แต่มิวกี้มองเห็นว่ากลุ่มนี้มีของ
ถ้าคนแบบพวกเราใช้ได้ไม่น่ามีใครใช้ไม่ได้แล้วแหละ
คุณ IMM สั่งซื้อแล้วค่ะขอบคุณค่ะ เดี๋ยวนะสั่งซื้อเล็กเรียบร้อยแล้วค่ะหนึ่งเซต ขอบคุณค่ะคุณอแมนสตอรี่ซื้อแล้วค่ะ
ขอบคุณครับ
สั่งแล้วให้น้องโชกุนเพิ่มอีกหนึ่งชุด
เย้ วันนี้ ดรเดอร์บ้า ดรเดอร์บ้าพลัสดรเดอร์บ้าพลัส ราคาเพียง 1,690 บาท
ผมคิดว่ายิ่งราคาสูงก็ มันยิ่งได้เปรียบครับเราสามารถขายของในจำนวนน้อยได้ราคาที่มากครับสินค้าอาจจะราคาสูงนะถ้าเกิดเราพูดถึงความต้องการของเขาได้หรือข้อดีของสินค้าจริงๆเขาก็อยากซื้อครับ
กลุ่มนี้มีของโดยเฉพาะโชกุน
Thank you for everyone today. Bye.
ยังเหลืออีก4 นาทีครับเดี๋ยวคุยกับด้อมอยู่นะครับด้อมครับเหลือเวลา4 สุดท้ายใครที่คิดว่าจำไม่ทันทันนะโหลดแอปกดซื้อทันตอนนี้เลยช็อปเลย shop now จ่ายอยู่เลยตอนนี้
เหลืออีก1 นาทีครึ่ง
เหลือเวลาอีก1 นาทีครึ่ง เราไม่ฝากอะไรมากนะคะเราฝากว่าให้ช่วยเชียร์พวกเราทุกคนดีกว่า
รีบซื้อรีบซื้อ
รีบซื้อเร็วโค้งสุดท้ายแล้วโค้งสุดท้ายแล้ว
50 วิค่ะ50 วิค่ะ
มาแล้ว40 วิใครซื้อได้กดไปเลย
17 วินาทีสุดท้ายทุกคนช่วยกันแล้วแล้วนาทีเร็วเร็วโอเคไป
เหลืออีกกี่วินาทีนะครับ
ไปยังไม่ได้กดซื้อรีบกดซื้อเลยนะคะ
5 วินาทีสุดท้าย5 4 3 2 1หยุดไลฟ์ขายของ
ขอบคุณนะครับขอบคุณบ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ดูเหนื่อยๆกันนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้เราก็จะพูดคุยกันสักนิดหนึ่งถามฟอร์ดก่อนครับ
ครับผม
ถ้าเกิดว่าคุณได้เห็นการขายของเขาแล้วกลุ่มไหนครับที่คุณคิดว่าคุณจะควักเงินเพื่อซื้อสินค้าอุดหนุนเขา
กลุ่ม7ครับ
กลุ่ม7นะ
ใช่ใช่
ทำไมอ่ะ
ผมไม่โจทย์อยู่ว่าถ้าผมต้องซื้อของผมต้องรู้วิธีซื้อก่อน ซึ่งเมื่อกี้ผมไปกลุ่ม7พอดีแล้วกลุ่ม7เขาอธิบายวิธีการเข้าซื้อพอดี
แล้วพีทล่ะครับ
ผมชอบพี่กลุ่ม4มากครับ
ชอบกลุ่ม4มาก
ใช่เพราะผมรู้สึกว่า ผมชอบความมั่นใจของทีมพี่ทีม4ครับเพราะว่าด้วยความพี่เขาแบบเป็นผู้ชายทั้งแก๊งแต่ว่าต้องมาขายของเป็นที่มาร์กหน้า
เขาก็ทุ่มเท
ทุ่มเทได้ดีครับ
เพราะฉะนั้นต่อจากนี้ไปนะครับผมจะประกาศแล้วว่า ยอดขายของพวกคุณได้ยังไงกันบ้างเริ่มจากอันดับหนึ่งเลย ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ที่หนึ่งของเรามียอดขายทั้งหมด 43,300 บาท และอันดับหนึ่งของเราก็คือทีมหมายเลข